มาต่อกันที่ทางด้านวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็ได้จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจัดโครงการนัดพบแรงงานเรียนจบพบงานออนไลน์ครับ ที่หอประชุม วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ได้มีการจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศผู้สำเร็จการศึกษา และโครงการนัดพบแรงงานเรียนจบพบงานออนไลน์ มีนายธวัฒน์ถ้วยทองคำรองผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีทั้งนี้เนื่องด้วย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็ได้มีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบแปด คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นปวชสามจำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด คน และระดับปวสสอง จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ คน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษา ได้มีการขอขมาครูอาจารย์ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกสู่ตลาดแรงงานของนักเรียนนักศึกษา ซึ่งทางงานแนะแนวอาชีพและจัดหางานของทาง วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็ได้มีการเตรียมความพร้อม ให้กับนักเรียนนักศึกษาโดยจะมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโอกาสและเส้นทางสายอาชีพในยุคดิจิตัล และการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกสู่ตลาดแรงงาน ในหัวข้อองค์ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวสู่ตลาดแรงงานรวมไปถึงวิธีการเขียนใบสมัครงานอย่างไรให้ได้งานทางนี้ภายหลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นก็ได้มีการจัดพิธีขอขมาคณะครูอาจารย์ ได้มีตัวแทนของนักเรียนนักศึกษานำกล่าวคำขอขมาคณะครูอาจารย์ หลังจากเสร็จก็จะได้มีการมอบใบประกาศนียบัตรนักศึกษาดีเด่นอันมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายสุภกรรัศมี สอง นายอัด เทวปรมาภรณ์ สาม นายนิธิวัฒน์ไทยเจริญ สี่ นายสิริพงศ์ศรีโภคา ห้า นายนันทนัท เนียนสิริ หก นายทวีชัยจันบุญแย้ม เจ็ด นายสุนทรสิทธิสุนทร แปด นายวันยูสุขประเสริฐ เก้า นายวุฒิพร มาพลับ สิบ นายก้องภพพันสุ สิบเอ็ด นายปิยะยิ่งเจริญ สิบสอง นายกิติโสระ สิบสาม นาย นราธรวิชิตโชติ สิบสี่ นายอัคเดชคำพิจารณ์ สิบห้า นายศักดิ์สิทธิ์กรเกษม สิบหก นายกิติพงศ์ออมสมสวย สิบเจ็ด นาย สุทธิชัยจำเนียนสวัสดิ์ สิบแปด นายอัครเรศสิงหนาถ สิบเก้า นายธีรพงษ์นินอ่อน ซึ่งภายหลังจากพิธีมอบใบประกาศเสร็จสิ้น ก็ได้มีการจัดการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัว สู่ตลาดแรงงาน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญสมรัศมีโชติ หัวหน้าสาขาวิชาการตลาด มหาวิทยาลัยธนบุรี เป็นวิทยากรการบรรยายในครั้งนี้ ทั้งนี้สำหรับการสมัครงานในกิจกรรมนัดพบแรงงานเรียนจบพบงาน ทางด้านของวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็ได้จัดให้มีการรับสมัครงานในรูปแบบออนไลน์ โดยให้นักเรียนที่สนใจลงทะเบียนกรอกใบสมัครผ่านระบบออนไลน์ ณ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา โดยมีบริษัทชั้นนำมากกว่า สามหมื่น บริษัท ซึ่งจะเป็นบริษัทที่มีตำแหน่งและเงินเดือนที่สูงกว่าเว็บไซต์ทั่วไป โดยทั้งนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเงินเดือนที่มากกว่า สองหมื่น บาทขึ้นไป และเป็นตำแหน่งงานที่สดใหม่หมุนเวียนตลอดเวลา ซึ่งกิจกรรมนี้ก็สร้างความสนใจให้กับนักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างมากครับ
ครับวันนี้นะครับวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ ก็ได้จัดโครงการปัจฉิมนิเทศ นักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็มีโครงการนัดพบแรงงานเรียนจบได้งานทำนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีนักเรียนที่จบระดับปวชสามและปวสสองนะครับ ก็เข้ามาทำการร่วมโครงการในวันนี้ครับผม